สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 23 มีนาคม 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ซึ่งน้องบึงได้สรุปไปแล้วเนาะรอบหนึ่งรอบนี้จะสรุปแล้วก็ให้ตัวใหม่ด้วยนะคะ แอดสรุปทั้ง 6 ตัว 5 ตัว 4 ตัวนะคะ ส่วน 3 ตัวบนก็เหมือนกันเนาะแอดสรุปหมดทุกอย่างนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะคะ มาดูกันนะคะว่า วันที่ 21 น้องเข้าไปกี่คู่เนาะ วันที่ 21 นะคะ ผลที่ออกก็คือ 982 883 นะคะ 9 นะคะ 9 แอดมานะคะ 8 แอดมาเนาะ 8 มา 3 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า 9 มา 8 มา 8 มา 8 มา แล้วก็ 2 2 แอดก็มานะคะ ส่วน 3 3 แอดก็มานะคะ ตารางเราแตก 6 ตัวอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าตารางแตก 6 ตัวอีกแล้วเนาะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ส่วนตัวที่แอดเจาะจับออกมาเนาะ ล่างของ 6 ตัวนะคะก็คือ 98 98 แอดมี 89เข้าที่ตัวกลับนะคะ เข้าที่ตัวกลับ ส่วนล่างของ 5 ตัวก็คือ 82 82 ก็จะมาในตารางนะคะ ที่แอดเขียนไว้เนาะมาในตารางนะคะ แล้วก็ล่างของ 4 ตัวนะคะก็คือ 28ก็มาในตารางเนาะ2882 กลับกันนะคะ ส่วนบน 883 83 ก็เข้าตารางนะคะ พี่น้องจ๋า83 ก็มาตารางเนาะเท่ากับตารางเรามาทุกประตูนะคะ พี่น้องจ๋ามาทุกคู่นะคะ แต่ว่าตัวเจาะเข้าไปแค่คู่เดียวเนาะ89 ตัวที่เน้นให้เนาะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นเข้าตัวกลับนะคะ ส่วน 3 ตัวที่แอดเขียนให้ ถ้าตรงจาก 9 เป็น 8 นี้เราก็จะได้โต๊ดเนาะพี่น้องจ๋าแต่ส่วนมากแอดไม่ค่อยเขียน 3 ตัวให้เนาะมีรอบนี้แอดวงในนี้กลัว FC งง ก็เลยมาเขียนในนี้ให้นะคะ ก็เขียนไว้ด้วยเนาะว่าตัดเล่น ตัดเล่นแต่ถ้าใครนำ83 ไปตัดเล่นก็คงได้เนาะพี่น้องจ๋า ยังไงก็ฝากกับเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะแล้วก็แนวทางอื่นๆเนาะแนวทางฮานอย รัฐบาลไทยนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ พี่น้องจ๋ามาตามต่อกันของวันที่ 23 นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC เช่นเคยเนาะ ก่อนอื่นของเดือนนี้เนาะเดือนนี้ ลาวพัฒนานะคะแอดก็ได้เขียนลงไว้ด้วยเนาะของแต่ละงวดเนาะเริ่มของวันที่2วันที่4เข้า3ชุดเข้า3สูตร วันที่4เข้า3สูตรวันที่7เข้า3สูตร วันที่9กับ11แอดหาไม่เจอนะคะพี่น้องจ๋าน่าจะหลุดเนาะแอดหาใบไม่เจอด้วยเนาะวันที่14เข้า3สูตร อันนี้เข้าโต๊ดเนาะโค้งสุดท้าย วันที่16เข้า3สูตร วันที่18เข้า3สูตรอันนี้เข้า42ตรงๆนะคะ ส่วนวันที่21ที่ผ่านมาตารางแอดแตก6ตัว สูตรเม็ดเดียวเนาะเข้าเด่นที่3กับ8แล้วก็เป็นตัวกันให้89ส่วนชุด2ตัวบนล่างก็คือตัวตารางนี้แอดเข้า89เข้าที่ตัวกลับ แล้วก็ตารางแตก6ตัวเนาะส่วนชุดโค้งสุดท้ายแอดหลุดนะคะของวันที่21ที่ผ่านมาเนาะ โค้งสุดท้ายก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ รอลงวันที่23พร้อมกันเนาะพี่น้องจ๋าว่าจะเข้ากี่สูตรเนาะ แอดมี3สูตรนะคะพี่น้องจ๋าก็คือสูตรเม็ดเดียวก็คือสายวิ่งสายรูดเนาะถ้าจะนำไปวิ่งไปรูดนะคะ ชุด2ตัวบนล่างก็คือตัวนี้นะคะตัวที่เป็นตารางนี้เนาะตารางตัวเด่นนี้นะคะ แล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายแอดจะให้ไปแค่6คู่7คู่นะคะแล้วก็จะมีจับ3ตัวให้ประมาณ 3-4 ชุดนะคะ สำหรับชุดโค้งสุดท้ายเนาะแอดก็จะลงช่วงเย็นนะคะหลังเลิกงานแอดค่อยมาคำนวณต่อเนาะ จะลงเย็นนะคะชุดโค้งสุดท้าย ประมาณ6คู่เนาะมาดูกันของ วันที่23นะคะพี่น้องจ๋าว่าตารางตัวเด่นมีตัวไหนกันบ้างนะคะแล้วก็ จะเป็นตัวไหนที่ ตัวเด่นสุดเผื่อพี่ๆอยากนำไปวิ่งไปรูดนะคะ ตารางตัวเด่นนะคะ แอดก็จะให้เด่นที่7เด่นที่7เด่นที่0แล้วก็8นะคะ3ตัวนี้นะคะ ถ้าใครอยากนำไปวิ่งไปรูดสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เด้อพี่น้องจ๋า มี2มี6ระวัง6กับ9นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันนะอย่าลืมกลับหัวนะคะ1แล้วก็3นะคะ เดี๋ยวแอดเขียนอันนี้ไว้ให้ ใจเย็นๆเด้อพี่น้องจ๋า ถ้าใครไม่ชอบ6ก็กลับหัวเป็น9นะคะ ส่วนตัวที่แอดจับคู่ออกมาเนาะ ตัวที่แอดจับคู่มา70นะคะ71รอบนี้ได้7ออกมาเยอะนะคะ3ตัวนี้แอดทำออกมาได้เยอะ แล้วก็87ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับเด้อพี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะแล้วก็ท่านไหนที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้สามารถจับในตารางกำลังวันนะคะหรือว่าจะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้เด้อพี่น้องจ๋า มี60 01 02 80นะคะ ส่วนชุดกันเนาะ ชุดกันน้องก็จะมี81 61 73 63นะคะ ส่วนกันเบิ้ลแอดมี00กับ77นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวที่แอดเน้นเนาะตัวที่แอดชอบนะคะ แป๊บนึงนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบก็คือ70 87กล้องน้องหวึงทำไมไม่ชัดเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแอดปรับกล้องให้ก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็นกัน87เด้อพี่น้องจ๋า60 แล้วก็ 80 นะคะ 01 ส่วนชุดกันนะคะ ส่วนชุดกันก็คือ 61 63 แล้วก็ 77 นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้เพื่อนำไปเป็นแนวทางนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่เนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พี่น้องจ๋ากดตรงทั้งหมดเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ